ถ้า
มีมีเส้นเหลืองอยู่เส้นนี้ คือเราแซงออกไปไม่ได้ แต่ฝั่งตรงข้าม
อืม แซงมาได้
เป็น จุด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 เขาแซงได้ เพราะว่าของเขาลงเขา ตอนนี้เราลงเขา มันก็เลยเปลี่ยนไปอีกข้างหนึ่งห้ามแซงเพราะขึ้นเขาแซงจะแซงยากเขาก็เลยปล่อยเปลี่ยนสองข้าง
อ่า อ่า อืม อ่า เป็นฝั่งเราแซงได้
อ่าฮะ แล้วอันนี้ก็หยุดแซงเขาจะเขียนมีป้ายบอกไปเลย
อืม เส้นตลอด
ว่า do not pass
แล้วก็มี speed limit ความเร็วควบคุม
อ่ะครับฮะ
แน่นอนว่าตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่
อ่า
ก็ไม่เห็นตำรวจมานั่งคุมนอนคุมที่ไหนไม่มีตำรวจมาดัก
ไม่มีครับ ให้เราทำอยู่
มีวินัยกันเอง
อ่า เพราะว่าถ้าเกิดถูกจับแล้ว ราคาก็แพง
หนักใช่ไหมก็คือ
แล้วก็ insurance ค่าประกัน ก็ขึ้น
อืม
มันไม่มีได้ดีเลยถ้าขับเร็วผิดกฎหมาย
อ่า
มีแต่ความเสีย ถ้าถูกจับ
งั้นก็อย่าไปเสี่ยงดีกว่าใช่ไหม
ครับผมไม่
คือมีโทษหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามรออยู่แล้ว
ไม่ ครับ เขาให้เขาให้เอ่อความเร็วห้าสิบห้า ผมขับได้ถึงห้าสิบเก้าจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเมื่อไหร่หกสิบหกสิบเอ็ดเสร็จเลยแต่เขาให้ห้าสิบห้า
อืม ได้บอกว่าเขามีการคุมคะแนนแล้วมีจับไปเข้าโรงเรียนด้วยอะไรประมาณนั้น
จ้ะครับผมถ้าว่าทำผิดแล้วปัญหาหนักแล้วเราจะต้องไปโรงเรียน ไปโรงเรียนเพื่อการเรียนเอ่อขับรถ
จับไปดัดสันดานใหม่ว่างั้นนะ
อ่าฮะถึงแม้จะขับมาแล้วสี่สิบปี ก็ยังถูกจับไปเรียน
ไอ้บอกเขาจับเราลดลดเครดิตลดอะไรด้วยใช่ไหม
ครับผมเป็นคนขับ
มีคะแนนติดลบในประวัติศาสตร์ของเราใช่ไหมในบันทึก
ฮะ insurance จะแพงขึ้น
อ๋อ insurance ก็จะต้องมาดูว่าตำรวจบันทึกอะไรไว้เกี่ยวกับเรา
อ่าฮะแล้วว่าหลักของเราเนี่ยจะเป็น เครดิตว่า ติดลบเท่าไหร่
อืมโอ้
โดนเอ่อ
ราคาประกันก็จะสูงขึ้น
คือนั่นแหละครับที่เป็นห่วงที่สุดก็คือประกันสูงขึ้น
ซึ่งจะไม่มีทางลบใดตลอดชีวิตใช่ไหม
เออเป็นเวลาหลายปีเหมือนกันห้า
อืม
สิบเจ็ดปีอะเป็นเจ็ดปี
เจ็ดปีถึงว่ากันใหม่อีกที
ฮะเจ็ดปีถ้าไม่มีอะไรก็ดีขึ้นเหมือนเอ่อเขาเรียกว่า drunk driving เอ่อขับรถเมา
อืม
ขับรถ
สถิติขับรถเมาสุรา
ขับรถเมาสุราหรือเมายาเสพติดอันนั้นก็หนักมากเหมือนกัน
หนักอืม
ติดคุกหนึ่งคืนก่อน แล้วก็
ขึ้นศาลทันที
ต้องขึ้นศาลอีกอีกห้าเดือนขึ้นศาล ค่า insurance ก็ขึ้น มีประวัติเจ็ดปี อันนั้นอะโวคาโดต้นอะโวคาโดเราจะต้องปลูกบนภูเขา
นี่ปลูกอะโวคาโด อ๋อมันร้อนเหรอ
อ่าเพราะว่าอะโวคาโดไม่ชอบน้ำ เอ่อ
แฉะไม่ใช่น้ำแฉะ
แฉะในพื้นที่ ต้องอยู่บนภูเขา
อันนี้ตอนนี้เป็นอะไรเอ่ยตอนนี้
อันนี้ต้นมะนาว
อ๋ออุ้ยเห็นเยอะมากเลยเนี่ย
มะนาวหรือ มะนาวเหลืองมะนาวเขียวอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าอะไรนะเลมอนเนดเลมอนนะ
เลมอนนะฮะ